เจออีกครั้ง ลมเอ่ยลม <laughs> ลมเจ้าเอ๋ย ไฉนเลยไม่เคยจะหวนมา ลมเจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง สายลมก็ไม่ยอมพัดเธอมาสักทีเลย <laughs> ลมพัดเขาไปไหนก็ไม่รู้ไม่เห็นมาสักที <laughs> ทำไมสายลมถึงใจร้ายกับเราจังเลยอ่ะ พัดเขาไปแล้วก็ไม่ยอมพัดเขากลับคืนมา <laughs> ว่าไปตามเพลงเนาะพี่น้องเนาะบอกไปตามเพลงเด้อ อันนี้คือเพลงเพลงบอกไปน้ำเพลงเนาะ ขอบคุณน้องทรงพลนะคะขอบคุณน้องทรงพลจ้าน้องทรงพลลงไลน์หรือไปลงไลน์แล้วใช่ไหม ลงไลน์หรือยังเดี๋ยวจะแวะไปหาแม่พวงอยู่แม่พวงลงไลน์หรือยัง อีกสองนาทีนะคะสองนาทีก็มีแหง สองนาทีกับลงไลน์เด้อขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายท้องทะเลก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใคร สักวัน ก็ลองนับดูสายฝนนั้น ฝนพรำ นั่นคือน้ำตาจากใจ ก็เลยอยากให้รู้ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้ายก็เชิญ อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทันด้วยการลาจาก ถามกันสักกี่ครั้ง ก็ยังบอกเธออย่างนี้ ฟ้าทุกวันเปลี่ยนสี แต่ฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญ อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทันด้วยการลาจาก นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทันด้วยคำว่าลาก่อน นึกเสียว่าสงสารนะคะ <laughs> ผู้หญิงตัวเล็กๆตาดำๆคนนี้นะคะ สงสารหน่อยเด้อ ขอกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจเด้อค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อ แป๊บๆจะลงไลฟ์แล้วนะคะ อีกหนึ่งนาทีก็ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไว้นั่งงามๆก่อน ก่อนสิลงไลฟ์กับนางงามๆก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะลงไลฟ์ก็ขออวยพรนะคะ อุ้ยน้องทรงพลสวัสดีนะคะ อันเอื้อยอ้อยสินางงามๆ